คุณผู้ชมครับการพัฒนาเส้นทางต่างๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับในการรองรับความต้องการของประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางรวมไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจเองก็ตาม ซึ่งโครงการก่อสร้างสายทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญครับของกรมทางหลวง เพราะว่าได้มีการเชื่อมโยงกับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ซึ่งความคืบหน้าของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราไปพูดคุยกับคุณพิชากรศรีจันทอง วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพิชากรครับซึ่งโครงการที่กำลังก่อสร้างนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญของกรมทางหลวงเลยเพราะว่ามีการเชื่อมต่อ อี อี ซี ด้วยซึ่งโครงการนี้ครับมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับผมก็คือพื้นที่ อี ซี นะครับ ก็คือมันก็มาจากคำว่า Eastern Economic Corridor นะครับ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
สำหรับในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็จะประกอบด้วยฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีแล้วก็ระยองโดยในภาพรวมนะครับของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเราก็มีการพัฒนาทั้งในแง่รถไฟความเร็วสูงนะครับรถไฟทางคู่มอเตอร์เวย์แล้วก็อีก
ครับ
เส้นทางหนึ่งก็คือพวกโครงข่ายทางหลวงโดยทั่วไปที่เรามีการวิ่งอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเส้นทางที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยทางหลวงหมายเลขสามหกห้าหรือทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยก็เป็นเส้นทางสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นประตูนะครับในการ เดินทางผ่านนะครับ ระหว่างภาคกลางหรือโซนกรุงเทพเนี่ยมายังภาค
ค่ะ
ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็สามารถไปยังโซนอีสานใต้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราดูในแง่ของโครงข่ายในพื้นที่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะมีทั้งจากกรุงเทพมาเนี่ยเป็นถนนสุวินทวงศ์นะครับหรือทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่วิ่งจากมีนบุรีฉะเชิงเทราสามารถไปต่อได้พนมสารคามกบินทร์บุรีแล้วก็ไปโคราชได้นะครับ
อืม
แล้วก็จากมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับ ถ้าเกิดลงบริเวณด่านบางปะกงเนี่ยขึ้นเหนือมาเข้าตรง ฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะมา ถนนสิริโสธรสามหนึ่งสี่นะครับส่วนด้านตะวันออกของ
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งห้าถนนสุขประยูรซึ่งถนนที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยจะเป็น เป็นสามารถเดินเชื่อมต่อกันนะครับโดยทางหลวงหมายเลขสามหกห้าหรือ
คุณพิชากรครับ
ค่ะ
ทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ
ฮัลโหลครับคุณพิชากรครับ
ซึ่งในในโซนพื้นที่ตรงนี้
อ๋อ
หากเรามีการ พัฒนานะครับปรับปรุงถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยก็จะส่งเสริมในภูมิภาคด้านตะวันออกหรือพื้นที่ อี ซี ในโซนนี้แล้วก็สามารถจะลดปัญหาเรื่องการติดขัดต่างๆได้ด้วยนะครับ เนื่องจากในโซนนี้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพิชากรครับรบกวนรบกวนถอยห่างจากทีวีนิดนึงครับเสียงเสียงรบกวนมันเข้านะฮะ ฮัลโหลครับคุณพิชากรครับ อ่า ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานต่อสายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับปัญหาทางเทคนิคของต้องขออภัยด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนอย่างอย่างที่คุณวิชากรบอกเลยก็คือเส้นทางนี้เองมีความสำคัญนะครับในการที่จะเชื่อมโยงถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นภาคกลางสู่ภาคตะวันออกรวมไปถึงไปอีสานตอนล่างเองก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่มีความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆด้วยนะฮะอ่ะตอนนี้ทีมงานติดต่อได้แล้วนะครับสวัสดีครับคุณพิชากรครับ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง
อ่าขออภัยเดี๋ยวเล่าข้อมูลให้คุณผู้ชมฟังนะคะคือปัจจุบันเนี่ยโครงการค่ะดำเนินการเพื่อรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มสูงขึ้น
กำลังต่ออยู่ฮะ ครับ
แล้วก็เชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเช่นวัดโสธรวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
ใช่ ครับ อืม
รองรับรถจากเส้น เอ็ม เจ็ด ไปอำเภอพนมสารคาม เพื่อการเดินทางมุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน โดยที่บริเวณแยกคอมเพล็กซ์ค่ะ สร้างสะพานแล้วโครงการนี้จะเพิ่มขีดความสามารถรองรับรถเพิ่มขึ้นได้กว่า
อืม
หนึ่งแสน คันต่อวัน
เออ
แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกการเดินทางของประชาชนให้รวดเร็วสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สนับสนุนการพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า
อ่ะ อ๋อ
อี อี ซี ด้วยนะคะ
อ่ะครับผม ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวเราพูดคุยกับคุณพิชากรศรีจันทร์กันต่อศรีจันทอง
ศรีจันทอง
วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญ
ครับ
สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงต่อนะคะ เชิญค่ะ คุณพิชากร
ครับผม
ครับผม
อ่า
อ่าก็คือ
สายกลับมาแล้วค่ะ
เชิญครับ
ครับผม ก็สำหรับพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าในโซนพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเราก็จะมีเป็นย่านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็พาณิชยกรรมในโซนดังกล่าวนะซึ่งแน่นอนมีรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับมีพวก เส้นทางที่เชื่อมโยงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางหลวงหมายเลขสามหกห้าหรือทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยยังคงเป็นเป็นถนนสี่ช่องจราจรอยู่นะครับแล้วก็หากมีการปรับปรุงตัวเนี้ยก็จะทำให้ในภาพรวมเนี่ยการเดินทางเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงที่ผมแจ้งข้างต้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มีความสะดวกคล่องตัวแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้ใช้ทางมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะคือจากสี่ช่องเราจะขยายเส้นสามหกห้านี่เป็นกี่ช่องคะ
อืม เป็นกี่ช่องการจราจรครับ
จะปรับเป็นสิบช่องจราจรครับ
โห
อ๋อจากสี่เป็นสิบเลย
ถนนกว้างขึ้นเยอะเลย
แล้วอย่างโครงการนี้เองครับที่ที่มีการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราด้านใต้ครับมีระยะทางกี่กิโลเมตรเหรอครับ
ใช่ครับ ช่วงตรงนี้ที่เรามีการปรับปรุงนะครับระยะทางรวมเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรนะครับซึ่งโดยเส้นทางเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ถ้าเกิดคนในพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแยกบางพระนะครับก็คืออยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับของของทางหลวงเส้นนี้ก็คือเป็นทางหลวงหมายเลขสามหนึ่งสี่แล้วก็จะเลี้ยวเข้ามายังสามหกห้าส่วนด้าน
ครับ
ค่ะ
ตะวันออกเนี่ยเราเรียกว่าเรียกว่าแยกคอมเพล็กซ์ระยะทางช่วงนี้ประมาณห้ากิโลเมตรด้วยกันนะครับโดยในการปรับปรุงเนี่ยก็ปัจจุบันเนี่ยกรมทางหลวงมีการปรับปรุงอยู่สองโครงการใหญ่ๆด้วยกันนะครับโครงการที่หนึ่งก็คือเป็นการปรับปรุงทางแยกต่างระดับบริเวณแยกบางพระอย่างที่บอกในข้างต้นนะครับแล้วก็ทำถนนระดับพื้นด้วยจากสี่ช่องเป็นสิบช่องจราจรนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปวิ่งเส้นทางดังกล่าวนะครับก็จะเห็นอยู่ว่ามีอยู่ช่วงนึงเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
ครับ
อ่า
ช่วงนี้เราก็จะมีการปรับปรุงเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นสะพานสองตัวนะครับไปสองช่องกับสองช่องก็จะก่อสร้างเป็นสะพานทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับเป็นสิบช่องจราจรเช่นเดียวกันครับ
อืม ครับ อ๋อแล้วรูปแบบของการก่อสร้างล่ะครับว่าในการก่อสร้างโครงการนี้เป็นรูปแบบการก่อสร้างแบบไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างอย่างที่แจ้งไปว่าปัจจุบันเนี่ยถนนมันเป็นสี่ช่องจราจรอยู่
ครับ
เราพอเราเล็งเห็นนะครับว่าปริมาณจราจรค่อนข้างสูงมากเนี่ยสำหรับถนนเส้นนี้ประมาณ เก้าหมื่น คันต่อวันนะครับแล้วก็รถบรรทุกเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงนะครับจากสี่ช่องเนี่ยเป็นสิบช่องตลอดช่วงห้ากิโลเมตรที่แจ้งไปนะครับโดย
ค่ะ
ในแต่ละช่องก็จะมีความกว้างอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีถนนสำหรับตรงตรงกลางเนี่ยทางตรงกลางเนี่ยจะมีไปสามช่องกับสามช่องจราจรนะครับเป็นสำหรับเส้นทางหลักแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นทางขนานนะครับด้านละสองช่องจราจรรวมสองฝั่งเป็นสี่ช่องก็คือตรงกลางจะเป็นหกด้านนอกเป็นข้างละสอง
ครับ ครับ
รวมทั้งหมดเป็นสิบช่อง
ค่ะ
คุณพิชากรครับรบรบกวนเปิดเปิดเสียง
อืม น่าจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณนะคะวันนี้
โอเค ใช่เนี่ยครับ
สัญญาณไม่ค่อยเป็นใจเลยคุณผู้ชม
ใช่อย่างที่เมื่อกี้คุณพิชากรบอกไปก็คือจากการขยายช่องทางสี่ช่องการจราจรเป็นสิบช่องการจราจรก็จะเพิ่มการความสะดวกนะครับในการที่จะรองรับเรื่องของการเดินทางได้มากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องของรถบรรทุกต่างๆนานาเพราะแน่นอนว่า อี ซี ถือว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจด้วยที่รองรับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆก็ถือต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะฮะ
อืมสิ่งที่ประชาชนหลายคนน่าจะรอคอยคำตอบที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของจะเสร็จเมื่อไหร่
อ่ะยัง
ความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง
แล้วมีการจัดการจราจรอย่างไรเพื่อลดผลกระทบให้กับผู้ใช้เส้นทางระหว่างที่มีการก่อสร้างอยู่นะคะ รวมถึงถ้าเกิดโครงการดังกล่าวเสร็จแล้วประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไร
ครับ
ประเด็นเหล่านี้เดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานสามารถต่อสายพูดคุยกับคุณพิชกรศรีจันทองวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงได้เดี๋ยวเราก็จะได้พูดคุยกันต่อค่ะ
อืม ใช่นะอย่างที่บอกไปก็ถือว่าเป็นสิ่งเส้นทางสำคัญครับที่กำลังจะพัฒนาต่อไปในอนาคตเพราะว่าอย่างที่คุณพิชากรบอกเองเป็นเส้นทางสำคัญในการเชื่อมต่อหลายภูมิภาคด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวทีมงานตอนนี้กำลังต่อสายให้เพิ่มเติมอยู่อย่างที่แตงกวาบอกไปเลยคือเป็นอีกหลายคำถามที่ตอนนี้หลายคนยังอยากรู้เพิ่มเติมรวมไปถึงเรื่องของการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมช่องทางต่างๆนานาด้วยนะฮะอ่ะคุณพิชากรตอนนี้ได้ยินไหมครับ
ครับครับได้ยินครับต้องขออภัยด้วยครับ
ครับผมโอเคครับและตอนนี้ครับโครงการมีความคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนแล้วเหรอครับสร้างไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
ครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าโครงการเนี่ยประกอบด้วยสองส่วนหลักส่วน
ครับ
ค่ะ
ที่หนึ่งก็คือเป็นทางแยกต่างระดับแล้วก็ถนนเนี่ยส่วนเนี้ยทำดำเนินการก่อสร้างปัจจุบันประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละในส่วนนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยประมาณช่วงปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังคงเหลือแค่แบบพวกงานรายละเอียดทางเท้านะครับป้ายจราจรไฟฟ้าแสงสว่างแล้วก็มีการปูยางบนสะพานนะครับติดตั้งจอยต่างๆแล้วก็อีกงานนึงก็คือเป็นเป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยส่วนนี้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนนี้คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงปีหกแปดนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดหลายๆท่านได้วิ่งไปบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยด้านด้านขวาเนี่ยก็คือจะจะแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ได้มีการเปิดให้ใช้บริการได้ละส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็กำลังก่อสร้างอยู่คาดว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จประมาณช่วงปีนี้
อืม ครับ
ซึ่งหลังจากนี้ครับพอเราก่อสร้างสะพานของทางขนานแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมารื้อตรงสะพานตรงกลางนะครับ แล้วก็ก่อสร้างสะพานตรงกลางนั้นใหม่
ค่ะ
ซึ่งตรงกลางเนี่ยก็สะพานทั้งเซตเนี่ยคาดว่าน่าจะน่าจะเสร็จประมาณช่วงปีหกแปดครับ
ครับผม อยากให้คุณพิชากรช่วยย้ำนิดนึงครับว่าหลังจากที่โครงการทุกอย่างแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ครับประชาชนจะได้รับอะไรบ้างครับ
ครับแน่นอนครับก็ในการเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงของเรานะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ อี ซี เนี่ยแล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นทางหลักเนี่ยก็จะช่วยบรรเทานะครับปัญหาการจราจรติดขัดนะครับ แล้วก็ช่วยให้การขนส่งสินค้าเนี่ยมีความสะดวกนะครับ
ค่ะ
รวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยครับ
ฮัลโหลครับอ่ะ อ่ะโอเคนะต้องต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับสัญญาณค่อนข้างจะขัดข้องนิดหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับคุณพิชากรศรีจันทองนะครับวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงนะครับที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางเลี่ยงโครงการนี้ซึ่งประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้ที่จะได้ใช้งานกันแล้วแน่นอนว่าพอหลังจากที่เสร็จแล้วทุกคนได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เส้นทางนี้แน่ๆนะครับ
ก็คาดว่าจะไม่นานนะคะ ประมาณปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็จะได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มรูปแบบจากโครงการก่อสร้างตรงนี้ร่วมกันค่ะ
อืม